แม่ครับเขาบอกขี้เกียจจะสันหลังยาวแม่ครับเขาบอกขี้เกียจจะสันหลังยาวแม่ครับเขาบอกขี้เกียจจะสันหลังยาว แม่ครับเขาบอกขี้เกียจสันหลังยาว ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่สันหลังยาวทีวีกับกระผมสันหลังยาวเช่นเคย นะตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Lego Marvel Super Heroes กับ part ที่ห้าเรามาต่อกันเลยดีกว่า ถึงไหนแล้ววะ จำเรื่องไม่ได้แล้วด้วยลืมนะ เอ่อ เข้าไปดูว่าถึงไหนแล้ว เล่นยังไงแล้วลืม จะได้ยินเสียงไอก็ขอโทษด้วยช่วงนี้ไอบ่อยสงสัยเป็นโรคอะไรสักอย่าง แล้วมั้งนะ โอเคก็ต่อจากคุก เรือนจำจากภาคที่
We're going to need Iron Man if we want to get those cosmic bricks back.
แล้ว <laughs> ไอรอนแมนทำไมมีบ็อกเซอร์งั้นล่ะ
Head over to Stark Tower and suit up.
โอเค ไปที่ Stark Tower เพื่อเอา Cosmic Brick นะ ยังต้องใช้ไอรอนแมนแน่นอนเพราะเป็น ประมาณว่าเป็นตึกของพี่แก เดี๋ยวนะเฮ้ยเฮ้ยจมจมจมน้ำอย่าอย่าเพิ่งจมขึ้นไปเออ เฮ้ย อะไรเนี่ย เคบับอ่ะ โอ้เล่นนะไวโอ้ไวไวก็เร็วเลย เอ่อนี่นี่นี่เรือเรือ โอเคไป อ๋อ จะมีจุดเหมือนเป็นจุด point อะไรสักอย่าง เป็นตู้ให้กดเราสามารถกลับไปที่ ไอ้เหมือนเป็นตู้ที่แบบเป็นคลังอะไรประมาณนี้ เราสามารถเปลี่ยนตัวตรงนั้นได้ แต่ว่าทำตามภารกิจถ้าได้ตัวไม่เหมือนกันแต่มันก็ภารกิจจะไม่ผ่านอีกนะ แต่ละ mission อะไรแบบนี้ ตอนนี้เราต้องไป Stark Tower ก่อน อะไรมันก็บินไม่ได้ด้วยเนี่ย <laughs> โอ้สตาร์ค โอ้วิ่งเร็ววิ่งเร็วมาก วิ่งเร็วมาก <laughs> สตาร์คเลย The Flash นะคนละค่ายกันแล้วไม่ใช่ละ โอเคโอ้วิ่งชนโอ้ย
Man, I miss flying.
เอ่อ
All this running is making me
บินไม่ได้ ต้องวิ่ง
People live like this.
<laughs> บอกว่า ไม่มีไม่มีบิน บินไม่ได้มันก็เลยต้องวิ่ง มันเลยสงสัยว่า ผู้คนอยู่กันยังไงเนี่ยเดินกันลำบากอย่างเงี้ยอะไรแบบเนี้ยเออ เพราะพี่แกรวยไง ก็เลยบินอย่างเดียว อ่า โอ้ยืมรถได้อย่างนี้ก็แหลมขับไงวะ อ๋อตัว K ถอยหลังตัว J ไปหน้า กัปตันขึ้นไหมกัปตัน กัปตันไปขึ้น ยืมรถแป๊บก่อน นะ ไม่ได้ต้องรีบไป Stark Tower นั่นไงข้างหน้า โอ้ยชน ไม่โอ้เป็นไอรอนแมนที่ชั่วมาก อืมชนเละเลยเอ้ยเบรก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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าขับอย่างนั้นสิหมายถึงเรานะไม่ใช่เขา โอเคโอเค Stark Tower เลี้ยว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 ขวา แล้วทำไมโอ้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 เละแล้วเละเทะแล้ว อืม เป็นซูเปอร์ฮีโร่หรืออาชญากรกันแน่เนี่ย เอ้ยเลี้ยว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 โอ้ขับยากขับยาก มันไม่ใช่มันไม่ได้ใช้ ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะ เพราะมันเหมือนเราต้องกดคันเร่งอ่ะ คันเร่งกับเกียร์ถอยหลังอ่ะ อ่าโอเคถึง Stark Tower แล้ว
This is embarrassing. I left my keys in my other suit.
ลงรถ ตรงนี้เหมือนจะต้อง ใช้กัปตัน
Is there another way to open it? Sure. We just need to think outside the box a little.
นี่ไงมันเหมือนต้องใช้กัปตันตามที่ ตามที่บอก โอเค ชิงวิลูกเกียนอืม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  เฮ้ยหันหน้าไงวะ เออช่างมันเถอะ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น มันหันลำบาก อ่า โอเคโลเสียบ ตรงนี้ต้องใช้พี่สตาร์ค พี่สตาร์ค โอเค อ่าสตาร์ค นี่สตาร์ค เป็น ฮีโร่คนหนึ่งที่หล่อและรวยมาก นะ ตรงนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมเป็นโครงสร้างของ Stark Tower
Stark Tower dominates the Manhattan skyline as either a highly advanced technological research facility or a giant monument to its owner's ego. Depends who you ask.
นั่นแหละ ตามนั้น <laughs> เอาเป็นโครงสร้างเป็นประมาณนั้นเป็น
Did I ever tell you about my party armor?
ความเด่นอะไร ประมาณนั้น
It was designed like a tuxedo for more formal battles.
อ๋อ จะพาไป ดูปาร์ตี้
Honey, I'm home.
ปาร์ตี้ ชุด
What's with the hostile welcome?
ชุด มาแต่ละมาร์คของมันนะ
Jarvis, it's me. Your boss man?
Intruder alert. Security activated.
อ๋อจาวิทโดนคุมแล้ว
Intruder? Jarvis, security override command Tango Oscar Sierra three nine six three.
We're gonna have to fight our way in.
ประมาณว่า Stark Tower โดนยึดแล้วประมาณนั้น
Someone must have hacked my systems. That's the kind of thing I do.
มีบางคนเห็นไหมมีบางคนแฮ็กระบบของฉัน จาวิท
What the?
ตอนนี้จาวิท ไม่ได้เป็นของพี่สตาร์กแล้ว โอเคเราจะทำยังไง อย่าบอกว่าต้องเจอกับไอรอนแมนเป็นโอ้โห ระบบรักษาความปลอดภัย
Great. Jarvis has been hacked and I can't trust my suits either.
สตาร์กเคยคิดมั้งไหมเนี่ยว่า
All of them?
คนอื่นเขาจะมา
They're all connected to the mainframe,
อะไรเนี่ย
except for one of them.
คนอื่นเขาจะมาแฮกระบบเนี่ย ฮะ
Is there any way to turn off these lasers?
ได้คิดบ้างไหมสตาร์ก
No, not in full lockdown. I might be able to disrupt their pattern blockers, though.
อ่า
I just need an interface terminal.
ตรงนี้ยังไง mark เท่าไหร่น่ะ โอเคชุดพี่แกอยู่นี้ ง่ายสตาร์กไปใส่ใช่ไหม เอา ไม่เห็นจะมีอะไรเลย อ่าอ่า อ๋อต้องพังก่อน อ้าวชุดก็พัง ลองพังให้หมดดิ เพราะมันต้องต่อ คิดว่าอย่างนั้น ไม่ใช่แฮะ ลองพังให้หมดเลย นี่ไง มันต้องต่อแน่แต่เราต้องพังให้หมด เพราะไม่งั้นชิ้นส่วนมันคงหายไปหมดแล้ว นี่ไง เห็นไหมล่ะ อ่า อะไรเนี่ย จัดการดิ ทำไงวะ อ๋อโอ้เป็นการแฮกระบบที่ง่ายมาก เรียบร้อย อ๋อมันจะมาแบบช่วงๆแบบลิงหุย <laughs> มาเป็นหมีแพนด้า
That did it. We can get past if we time it right.
ทำไงทำไงโอเค ชุบ เออผ่านไปอย่างง่ายดาย ตรงนี้ล่ะ โอ้โหหนักเลยอันเนี้ยหนักเลยอันเนี้ย อันเนี้ยหนักเลยเนี่ย เออ ต้องพังวันนี้ไหมเนี่ยโอเคเรียบร้อย โอเคต่อโอ้ช็อตช็อตช็อต
Right. Problem. I need my key card to unlock the suit.
โอเค
And I don't have
มัน ต้องการคีย์การ์ดเพื่อ unlock
It's just over there,
สูตรของ มัน
on the other side of that
unlock ชุด
sealed door.
<coughs> ไม่รู้อะไรไม่ทัน แต่แน่นอนภารกิจก็คือไปเอาชุดของสตาร์คให้ได้ก่อนน่าจะอย่างนั้น โอเค กูลืมเปิดไมค์หรือเปล่าไม่ลืมนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ยออกมา เฮ้ย อะไรมามันคืออะไรเนี่ย หุย โอเค มันคืออะไรวะ มันก็เข้าใจคิดนะสตาร์กอ่ะ เฮ้ยนี่ไง อ้าวได้ตัวนี้เหรอ ตัวอื่นไม่ได้เหรอ โอ
Much better.
้
A little old-fashioned by my standards,
บินไม่ได้เอาบินได้
but it should get the job done.
โอ้ Mark หนึ่งเลยมั้งเนี่ย บินบินแทบไม่ได้อ่ะ โอ้ย นี่พวกตัวร้าย ไอตัวนี้แน่เลย ตัวร้ายในภาคสามอ่ะไอรอนแมนภาคสามแมนดาริน แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตัวที่มาเป็นบังหน้านะ เฮ้ย โอ้ยยิงยิงได้โอเค บินไม่ได้ยังยิงได้โอเคไม่ค่อยได้บินเท่าไหร่ มา มานี่เลย เปิดประตูเปิดเปิดสิ โอ้ยิงเป็นไฟด้วยไม่ใช่เป็นไอรอนบีม เอออือเละเละอย่างนี้เละนี่นี่นี่ยิง อ่า ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าใกล้ โอเคขึ้นลิฟต์ เหยียบมา มาร์กหนึ่งแล้วมั้งเนี่ยฮะชุด จำไม่ได้เหมือนกัน นี่ไงไอ้พวกนี้ไง ใช่ไหมล่ะตัวร้ายภาคสามอ่ะที่เป็นเพื่อนเพื่อนแฟนมันอ่ะ อืมอืมยิงยิงยิงนี่นี่ บินก็ไม่ได้อ่ะ <laughs> โคตรจะรันทดเลย โอเค save ก่อน ทางไหนต่อทางไหนต่อณวันที่ผมอัดเอ้ย นั่นเลสกูหรือเปล่า หรือจาวิทณวันที่ผมอัดคลิปตอนนี้ เอ่อคือวันพฤหัสนะแต่ทุกคนอาจจะได้ดูตอน วันศุกร์ น่าจะอย่างนั้น โอเคจะบอกทำไมเขาก็ได้ดูวันศุกร์กันนะ ยังไงอ่ะ อ๋อ ต้องใช้ไอรอนแมน เอาสตาร์คสตาร์คบินก็ไม่ได้อือโอ้โหบิน <laughs> เป็นหุ่นตัวทดสอบหรือเปล่าเนี่ย น่าจะอย่างนั้นแหละผมว่านะ เอาให้กัปตันขึ้นไป โอเคเดี๋ยวกัปตันโดดขึ้น โอ้ไฟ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  เออเอาโล่กันไฟก่อน โล่กัปตันนี่ก็ดีใช้ได้เลยทีเดียว คือเป็นโล่ที่ทำจาก โลหะชนิดที่ว่า ซึมซับพลังงานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะซึมซับ แรงกระแทก คือจะไม่ใช่อะดาเมนเทียมเหมือน กรงเล็บของวูล์ฟเวอรีนแต่อะดาเมนเทียมก็แข็งแกร่งเหมือนกันแต่อันนี้มันจะแข็งแกร่งกว่า คือได้วูล์ฟเวอรีน ต่อยใส่ โล่กัปตันอ่ะเล็บก็น่าจะเกือบหักแล้วมั้ง นะน่าจะอย่างนั้น ถ้าผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะสำหรับแฟนๆมาเวล นี่ยิงยิงยิงอ้าวกัปตันตาย อืมนี่เอาหัวปักพื้นเลย อืมอืมสู้เหรอสู้เหรอ ถึงชุดจะ กากแต่ก็เก่านะ นี่ นี่ บอกแล้วถึงชุด
One impressive building, Mister Stark.
ชุดจะ ไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็เก่า นะ
Now that's what I call a view.
ลองใช้กับตันดิ เฮ้ยจุ๊บ มันในอเวนเจอร์สองตัวนี้กำลังตีกันน่าจะน่าจะตีกันอยู่นะในอเวนเจอร์คือมาแรกๆอ่ะไม่เข้าขากันอ่ะ คนหนึ่งก็เกรียนคนหนึ่งก็ นะ ทางไหนวะเนี่ย อ๋อ <coughs> เป็นลิฟต์อ๋อเป็นแรงผลัก เฮ้ย เฮ้ยลงมาดิ เอาหัวนี่ปาโลใส่ เอาโลกระแทกหน้าเออ กัปตันบินได้ อืม เรา โอ้ยตก ทางไหนวะนี่ไง เอ๊ะกัปตันบินได้ ยังไงแล้ววะ อ้าว ยังไงวะเนี่ย อ๋อนี่ไง โอเค
This old suit still works.
ต้องปิดต้องพังมันซะ เราก็ได้อยู่เข้าใจคิด ว่าแต่ข้างล่างมันช็อตว่ะ อ้าวอ้าวเอามันทุบทุบทุบจังเลย นี่ไงใช่เลยใช่แหละนะตัวร้ายภาคสาม ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ ตอนนี้จาวิทของเรากำลังโดนทำร้ายอย่างหนัก เราต้องมาช่วยจาวิท และสตาร์คทาวเวอร์ นี่แหละนี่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  ยังยิงเป็นไฟยังไม่ได้เป็นสีฟ้าฟ้า ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่น่าจะเป็นชุดแรกชุดทดสอบเลย รู้สึกพูดมาหลายรอบแล้วนะจะเบื่อกันหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหเท่เท่โอ้อย่างเท่ เฮ้ย กัปตัน อ้าวไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวดิ มันต้องไปทำอะไรก่อนแน่ เอ่อ ตรงไหนแล้ววะ ตรงนี้แล้วมั้ง นี่ โอ้โห โอ้โหเอาตายเลย เอาให้กัปตัน โอ้จะจะกึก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 โอ้ตายแกทำไงวะเนี่ย เอ่อ อ๋อ รู้แล้วรู้แล้วตายไปก่อน โอ้เปลืองอ่ะ เอามันโดดโดดไม่โดนอ่ะ เอา นี่ไง ฮ่าฮ่า
This might require some extra muscle power.
โอเคดัน ตึงดึงตึงดึงลายเข้า ยิงซะ นี่ไง อ๋อมันจะมีอันนี่ออกมา โอ้ น่ากลัว น่ากลัวจุงไป โอเคกัปตัน กัปตันทำไง ยังไงตรงนี้โอเค ชาร์จพลังชาร์จพลัง ชอบโล่กัปตันมากเลย ถือว่าเป็นอาวุธชนิดหนึ่งที่ผมอยากได้ อยากได้มาก เฮ้ย เฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนได้ไหม อะไรเนี่ยมันคืออะไร มันคืออะไรมา โอ้ โอ้ โอ้ยิงไม่เป็นไรอ่ะ เฮ้ยยิงไม่ได้อ่ะ โอ้ยิงไม่ได้เสียใจ นี่ตรงนี้ก็ได้แล้วกัน โอ้อะไรเนี่ย ใจเย็นดิโอ้โหโอ้โหโอ้กัปตันโอ้โห มามามาเอาสิมา อืม ฆ่ามันก่อน ปืนนะเป็นปืนนะ นี่แหละ อืมพังซะ เก็บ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 แม่ ต้องต่อ ต่อไปเลย ชอบชอบมากเลยระบบต่อกันนะ ต่ออีกข้างหนึ่ง แล้วกระโดดเกาะใช่ไหม โอเคคนละข้าง อืม เหมือนเด็กอ่ะ <laughs>
Apologies, sir. My systems are being overridden.
Wow, that is so cool.
No time for that now.
ไม่มีเวลาแล้ว <coughs> ต้องกู้ระบบจาวิทกลับมา Fire Enable Character อ๋อ ไม่มีอะไร เนี่ยไอ้ กำแพงสีเหลืองต้องใช้
On the wall. Do we have something that would fit in that?
ต้องใช้ เอ่อ ตัวฮีโร่ที่แบบมีพลังไฟ ไม่ใช่ missile แบบไอรอนแมนไม่ใช่ ต้องเป็นไฟ โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋งชอบชอบ มีระบบชิง อ้าว กัปตันอีกแล้ว ได้เบย ได้เบย ได้เบยสตั๊ก เดี๋ยวอืม ชอบมากโลกกัปตันอันนี้ มืดตึ๊ดตือเย้กลับมาเป็นจาวิทแล้ว
Partially restored. Requesting immediate deployment of Mark forty-two.
Security ได้ทำการฟื้นฟูแล้ว
Time to suit up.
เดี๋ยว Mark สี่สิบสองมาให้ โอเค พี่สตาร์คไปเปลี่ยนชุดไป นี่ไงมาบินออกมาโอ้โหโอ้โหโอ้โหแล้วใส่ทับชุดนี้เลยเหรอ นี่ตีลังกาอย่างกับ หนัง
Try using your laser to cut a shape out of that.
แล้วก็ยังไง อี นี่ไง ได้ไหมเนี่ย ก็มันเป็นไฟแล้วอะ นี่ไง ละลายทอง อ๋อต้องตัด อืมตัดโอเค เจ๋งเจ๋งมาร์ค ตัวล่าสุด อะไรเนี่ย
Arc reactor storage access granted.
เอาแล้วนั่นใครวะ โลกิ กับใคร ดูไม่ทัน เอาหัวใจสตาร์กไปทำไมเนี่ย
My insincerest apologies, but I need a source of high power at low cost.
Well, you are stealing from the best.
That's not the only thing we've stolen.
Where are you going?
Never trust a demigod.
มันต้องการเอาไป ทำพลังงานอะไรสักอย่าง โอ้ทองอลามเลย
It's time to teach you so-called
เฮ้ย มันหายไปไหนวะ
Avengers a lesson.
บอกว่าได้เวลาสอนพวกนายแล้วอเวนเจอร์
Dream. I'm just tired of it.
อืม มาเผาเผาแหลกเผาแหลก เฮ้ยไม่ทันใจยิงเลยดีกว่านี่นี่ จะมาสอนอะไร อืมยิงโอ้ยิงไม่เป็นไรด้วย เอ่ อ
You should have anticipated this, Stark.
เซฟก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเดลิน เอาแล้ว เฮ้ยเอ้ยนี่นี่อย่ามาหือ กับกัปตันเออ เอ้ย กัปตันนี้ถือว่าเป็น หัวหน้ากลุ่มแอดเวนเจอร์เลยนะ เวลาสั่งรบอะไรเงี้ยกัปตันจะเป็นคนคิดแผน เพราะเป็นทหารคนเดียว นี่ยิงยิง เก็บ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 หมด ไอ้ไอ้จึ๊บจึ๊บ ยิงแบบ automatic ดิจิตอลไม่ใช่
Heroes, there is still
เฮ้ย
no such thing.
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเหรอนี่ อย่าเข้ามา อืมยิงยิง จึ๊บ เยอะแยะเยอะแยะตะแปะ ตะแปะอะไร ยิงไม่ตายเลยนี่ อืม อือ นี่ ไอรอนบีมรู้จักไหม เฮ้ย เฮ้ยเกือบไป เฮ้ย เออ เราต้องร่วมมือกัน อ้าวมันทำไมมันตายแล้วล่ะ
You could never conceive of my vision for mankind.
โอ้
Now I shall turn your own weapons against you. Get them!
โอ้ เล่นตัวนั้นเลยเหรอ
Is that the Hulkbuster armor?
ผลงานชิ้นโปรดเลยนั่นน่ะของโทนี่สตาร์ค
Yep. That will let him do anything the Hulk can do? Yep.
มันเอาไว้จัดการกับฮักเหรอ ชุดนั้นน่ะ อย่างที่พูดเมื่อกี้ น่าจะใช่ เป็นชุดไว้จัดการกับเดอะฮัก อืมอืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกัปตันกัปตันกัปตันหลบไปดีๆอย่าให้มันยิง ชุดนั้นเป็นชุดที่เอาไว้ ต่อกรกับเดอะฮักเวลา ประมาณว่า เออบ้าเกินไปหรือว่า เธอไม่แน่ก็เอาให้เดอะฮักใส่ละมั้ง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยมั่วจริงๆเลย โอ้ยโอ้ย
House Party Protocol.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ไงมาแล้วจาวิท เยี่ยมเยี่ยมจาวิทเยี่ยม จาวิทนายนายสุดยอดมาก เดี๋ยวนะเมื่อกี้หลังมันเป็นทองอ่ะ จี้ได้ไหม กัปตันกัปตันทำตัวมีประโยชน์หน่อยปาโลใส่ก็ยังดี นี่ปาโลลัว กัปตันปาโอ้ยปาโลเออ กัปตันปาโลใส่ กัปตันทำตัวให้มีประโยชน์ โอ้ยโอ้ย โอ้มีสีม่วงด้วย ไอ้ โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยหุ่นอะ สี่สิบสองตัวใช่ไหม เออ ยิงใส่มัน รู้สึกว่าตัวนี้มันจะง่ายเหลือเกิน เออ อืมยิงเอาสิยิงเอาสิยิงยิงยิง ไม่หมดง่าย เฮ้ยมันต่อต่อได้ต่อแป๊บ ทำอะไรเนี่ย คืออะไรเนี่ย อะไรวะ แล้วมันดู ดูแบบน่าสนใจ โอ้ระเบิด อืมพลังงานหมดเลยทีเดียว ช็อตเลยถึงกับช็อต ถึงกับจน ถึงกับจน ถึงกับจนเลย นี่ ระเบิดออกมาแวว ออกมาเป็นอลิน <coughs> ช็อตช็อตถึงกับช็อตเลยผลงานชิ้นเอก
So, like my suit?
ไงชอบชุด
I have a soft spot for the oldies.
ฉันไหม
Oh, oh.
โอ้ระเบิด
Why is it my tower can never stay in one piece?
โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับ part ที่ห้า นะก็จบกันไปได้ด้วยดี สำหรับ part นี้ก็ขอลากันไปก่อนฮะเจอกันใหม่ part หน้าโอเค นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe and share ซะด้วย โอ้ก็ได้มาเยอะ โอเค แล้วก็อย่าลืมเข้าไปไลค์ในแฟนเพจด้วยนะครับ โอเคสำหรับ part นี้ สันหลังยาวอย่างผมก็ขอลาไปก่อนนะ ไปเจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับอย่าลืมนะครับ ถ้าขี้เกียจจะสันหลังยาว